สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆ ราคาดีๆ เช่นเดิมเลยนะครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้มีอะไรบ้างเหมือนเดิมฝากพี่ๆ กดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดแชร์นะครับ ให้กำลังใจกันและกันด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน ยังไม่ได้กดติดตามช่องเชิญชวนเลยครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของสวยๆ อัปเดตใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนสำหรับการสั่งซื้อถูกใจชิ้นไหนนะครับ สั่งซื้อได้ 2 ช่องทางนะครับ @boonpitak @boonpitak เพิ่มเพื่อนกันมาที่ LINE แอดนี้ได้เลย หรือโทรเข้ามาที่ 081-628-9156 ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมของสวยๆ ประจำวันนี้กันเลยครับ กำไลมรกตประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยมรกตแซมเบีย เพชรเหลี่ยม บาเก็ตนะครับ อีก 5 เม็ดรวมประมาณ 90 ตังค์หรือตกเม็ดละประมาณ 18 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 12.12 กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.7 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 46,900 บาท สวยงามแล้วก็เป็นของเก่าสภาพดี อยากให้พี่ๆนะครับมีไว้จริงๆ ในส่วนของก้านกำไลอย่างที่พี่ๆเห็นนะครับ ฉลุลวดลายพันพฤกษา แล้วก็ตัวล็อกจะเป็นตัวล็อกระบบ 3 ชั้นนะครับ จะมีโซ่เนี่ยซึ่งเขาทำยึดไว้เลยนะครับ แน่นหนาแน่นอนเวลาใส่เราก็อาจจะต้องใช้การสวมเข้าไปนะครับ ถึงจะใส่ได้ ชิ้นงานมาในสภาพสวยนะครับ มรกตแซมเบียสีเขียวใสดี แล้วก็ในส่วนของเพชรได้เพชรเม็ดใหญ่ เพชรเหลี่ยมขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อย หน้ากว้างของกำไลวงนี้ก็กำลังสวยเห็นชัด จัดเต็มแบบนี้มาในราคาที่เบาแล้วก็คุ้มค่ามากๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ จี้เซียนแปะกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยเหรียญเซียนแปะเนื้อทองคำนะครับ ประดับเพชร 42 เม็ดรวม 1.28 กะรัต น้ำหนักรวม 35.74 กรัม ราคาบูชาเพียง 126,900 บาท เหมือนซื้อทองนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็เซียนแปะเหรียญของท่านเนี่ยก็คือจะเป็นเหรียญแบบทองเต็มๆหนักนะครับ แล้วก็แน่นสมราคาในส่วนของกรอบประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดี พี่ๆหลายท่านนะครับ ศรัทธาแล้วก็บูชาในเซียนแปะโดยเฉพาะพี่ๆที่ค้าขายหรือทำธุรกิจชิ้นนี้นะครับใส่บูชากับโชเกอร์หรือสร้อยคอห่วงเพชรสวยแล้วก็ดูตระการตาแน่นอน CF ได้เลยนะครับ ต่างหูเพชรเดี่ยวเรือนหัวใจนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 2 เม็ดรวม 32 ตังหรือตกเม็ดละ 16 ตังน้ำหนักรวม 3.02 กรัมราคาขายเพียง 22,500 บาทงานน่ารักครับแล้วก็ได้ต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวไว้ใส่ติดหูในชีวิตประจำวันชิ้นงานนะครับประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยแล้วก็ตัวเรือนเขาจะทำตัวเรือนนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปหัวใจดูสวยหวานนะครับแล้วก็ดูน่ารักงานดีครับมาในสภาพที่ สมบูรณ์นะครับทั้งในส่วนของก้านของแป้นเนี่ยก็ดูเรียบร้อยดีพี่ๆนะครับถ้ากำลังอยากได้ต่างหูเพชรเดี่ยวสักคู่หนึ่งนะครับไว้ใส่ได้บ่อยๆขนาดเม็ดละ16 ตังเนี่ยก็กำลังน่ารักนะครับใส่ติดหูเพื่อไม่ให้หูดูโล่งใส่ได้ในชีวิตประจำวัน CF ได้เลยนะครับ จี้ทับทิมประดับเรือนเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วนะครับขนาดถึง 23.26 กะรัตประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ 4.59 กะรัตแบ่งเป็นเพชร 130 เม็ดรวม 3.79 กะรัตเพชรเหลี่ยมนะครับ 39 เม็ดรวม 80 ตังค์น้ำหนักรวม 22.66 กรัม ราคาขาย 145,900 บาทสุดคุ้มค่านะครับแล้วก็ได้จี้เข็มกลัดชิ้นใหญ่เลยทับทิมสีสวยนะครับเขาจะมีเหลือบแบบที่พี่ๆเห็นแบบนี้แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนสวยมากนะครับใช้เพชรสวยอีกด้วยเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับหน้ากว้างของจี้ก็ใหญ่เห็นชัดใส่ได้2แบบนะครับทั้งเป็นจี้แบบนี้หรือใช้เป็นเข็มกลัดก็ได้งานดีแล้วก็เป็นงานชิ้นใหญ่พี่ๆที่ชอบงานชิ้นใหญ่ๆ CF ได้เลยนะครับ ต่างหูเพชรแถวงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นปาหะนะครับแล้วก็ประดับด้วยเพชร 12 เม็ดรวมประมาณ 1.40 กะรัตหรือตกเม็ดละประมาณ 11 ตังค์นะครับน้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 3.15 กรัมราคาขายเพียง 25,900 บาท งานดีแล้วก็เป็นของเก่าสภาพดีๆนะครับ อยากให้พี่ๆเนี่ยได้มีไว้ใช้กัน เพราะว่าพี่ๆจะได้เพชรเม็ดใหญ่เม็ดละ 11 ตังกว่าขาวเล่นไฟ ตำหนิน้อยมาในตัวเรือนเก่าเป็นของเก่าแท้ๆสภาพเดิมๆเลย ดูความเล่นไฟสิครับวิบวับดี และที่สำคัญเลยใส่ขึ้นหูเห็นชัด คู่ไม่เล็กเลย เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ใส่ขึ้นหูกำลังสวยแล้วก็เห็นเพชรเป็นเม็ดๆ อันนี้นะครับถ่ายนอกบ้านพี่ๆก็จะได้เห็นความสวยความแวววาวของต่างหูคู่นี้แบบเต็มๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูดอกไม้เพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 64 ตังแบ่งเป็น เพชรเม็ดย่อนะครับ 2 เม็ดรวม 32 ตังหรือตกเม็ดละ 16 ตังประดับด้วยเพชรอีก 24 เม็ดรวม 32 ตังน้ำหนักรวม 4.90 กรัม ราคาขายเพียง 25,900 บาท เป็นอีกหนึ่งงานหวานๆราคาเบาๆนะครับ อยากให้พี่ๆมีไว้เช่นเดียวกันเลยสำหรับต่างหูคู่นี้ ดูที่ตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนทองคำสวยหวานละเอียดประณีตดีเป็นเรือนดอกไม้นะครับ สภาพ ทั้งก้านทั้งแป้นนะครับ แน่นหนาดี ในส่วนของเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟ สวยงามครับ อันนี้ฮะใส่ขึ้นหูเห็นไหมครับ เป็นต่างหูดอกไม้ที่ใส่แล้วเห็นชัด ไม่ใช่ดอกไม้ช่อเล็กๆเลยนะครับ เห็นชัดแน่นอนแล้วก็เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี CF ได้เลยครับ ต่างหูเพชรรูปไข่ตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 2.71 กะรัตแบ่งเป็น เพชรรูปไข่ 2 เม็ดนะครับ ขนาดรวม 2.07 กะรัตตกเม็ดละ 1 กะรัตนิดๆเลยนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะครับซึ่งเป็นเพชรประดับเนี่ยอีกรวม 64 ตัง น้ำหนักรวม 3.29 กรัม ราคาขายเพียง 89,900 บาท ถูกมากนะครับ ได้ต่างหูไซส์กะรัตนะพี่ๆในราคานี้ต้องบอกเลย ถูกมากๆ เพชรรูปไข่นะครับ จะออกนวลนะครับ ออกนวลบ้าง ไฟดีข้างในมีจุดบ้างนะครับ มีตำหนิบ้าง โดยรวมคือเกินราคาแล้วก็งานดีไซน์น่ารักมาก เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เพชรรูปไข่เนี่ยเขาจะอยู่เป็นตุ้งติ้งด้านล่าง สวยงาม ใส่ยังไงก็สวยแล้วได้ต่างหูเพชรเม็ดใหญ่เม็ดละ1กะรัตในราคานี้ รีบ CF รีบกดสั่งซื้อมาได้เลยครับ สร้อยข้อมือดอกบัวประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมนะฮะ ทั้งชิ้นอยู่ที่ 3.31 กะรัตแบ่งเป็น เพชรเม็ดยอดนะครับ จะเป็นเพชรรูปไข่ 12 เม็ดรวม 1.20 กะรัตหรือตกเม็ดละประมาณ 10 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 120 เม็ดรวม 2.11 กะรัตน้ำหนักรวม 39.59 กรัม ความยาว 18.7 เซนติเมตร ราคาขาย 175,500 บาท งานสร้อยข้อมือนะครับ ลายดอกบัวเป็นของเก่างานหวานๆ น่ามีไว้ใช้นะครับ ใส่ออกงานใดๆ ก็ทำให้พี่ๆเนี่ยดูโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีคนชื่นชมแล้วก็แอบมองแน่นอนด้วยข้อมือหวานๆเส้นนี้ครับ งานของเก่าเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาได้ลงตัวนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของตัวสร้อยข้อมือเห็นชัดเป็นดอกบัวหลวงนะครับ ที่จะชูช่อและก็ทำให้พี่ๆเนี่ยชื่นอกชื่นใจในทุกๆครั้งที่หยิบมาใช้งานแน่นอน กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ต่างหูเพชรตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 8K นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร 4 เม็ดรวม 60 ตังค์หรือตกเม็ดละประมาณ 15 ตังค์น้ำหนักรวม 1.69 กรัม ราคาขายเพียง 19,500 บาท สวยมากนะครับ แล้วก็น่ารักมาก หน้าตาเกินราคานะครับ ยังไม่ถึง 20,000 เลย พี่ๆได้เม็ดเพชรเม็ดละ 15 ตังค์ตัวเพชรนะครับ ขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อย ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับราคานี้บอกเลยว่าเกินราคา ส่วนตัวตุ้งติ้งเนี่ยทำออกมาได้น่ารักมาก เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเวลาใส่ขึ้นหูนะครับ อันนี้ดูสภาพก่อน ตัวเรือนทองนะครับ เป็นแกนเป็นแท่งอยู่ในสภาพดี ก้านแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชร ถ้าใส่ออกงานแล้วโดนแสงไฟเนี่ยเล่นไฟวิบวับวิบวับ พี่ๆที่ชอบงานเรียบโก้ แล้วก็ปนด้วยความน่ารักนะครับ ที่สำคัญเลย ราคาเบาๆจับต้องได้ ต่างหูคู่นี้น่าจะถูกอกถูกใจ เห็นไหมครับ เนี่ยใส่แล้วไม่ได้เล็กจิ๋วนะครับ ก็เห็นเพชรเป็นเม็ดๆ แล้วก็ตัวตุ้งติ้งเนี่ยช่วยล่อสายตาได้มากๆเลย งานดีๆครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆที่บอกต่อนะครับ สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือญาติๆเนี่ยได้เข้ามาชมนะครับ แล้วก็เข้ามากดติดตามร้านของเรา รวมถึงพี่ๆที่สั่งซื้อ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและพี่ๆที่มาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านของเราครับ เรามีหน้าร้านนะครับ ร้านของเราเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 ครับ เปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆมีเวลาว่างนะครับ เรียนเชิญมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านได้เลยครับ วันนี้ต้องกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆ งานดีๆ จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย